เหรียญ STX หรือ Stacks STX เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยรวมแล้วมีประสิทธิภาพดีมากสำหรับตลาดทั้งหมดของคริปโต การเคลื่อนไหวของราคาล่าสุดได้ผลักดันให้ STX ไปสู่ราคาใกล้เคียงเดือนพฤษภาคม 2565 ซึ่งถ้ายังคงดำเนินการไปต่อแบบนี้เป้าหมายอาจคาดหวังได้ที่ 1 ดอลลาร์ Stacks เป็นเครือข่าย Open Source ของแอปที่กระจายอำนาจ และสัญญาอัจฉริยะที่สร้างบนบิตคอยน์ Stacks ปลดปล่อยศักยภาพของบิตคอยน์ได้อย่างเต็มที่ ในฐานะฐานที่ตั้งโปรแกรมได้ บล็อกเชน Stacks 2.0 ขยายการออกแบบของบิตคอยน์เพื่อเปิดการใช้งานแอปที่ปลอดภัยและสัญญาอัจฉริยะเคอริตี้ที่คาดการได้โดยไม่ต้องแก้ไขบิตคอยน์ซึ่งเป็นการเปิดนวัตกรรมบนเครือข่ายครั้งแรก เหรียญ STX เป็นสกุลเงินดิจิทัลดั้งเดิมของเครือข่าย Stacks เราสามารถล็อก STX ชั่วคราวเพื่อรองรับการรักษาความปลอดภัย และความเห็นพ้องต้องกันบนเครือข่าย และจะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์จากนักขุดโดยเป็นส่วนหนึ่งของ Proof of Transfer ซึ่งเป็นกลไกฉันทามติที่เป็นกรรมสิทธิ์ของ Stacks Stacks เป็นโซลูชันบล็อกเชน layer 1ที่ออกแบบมาเพื่อนำสัญญาอัจฉริยะ และแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจหรือ DApp มาสู่บิตคอยน์สัญญาอัจฉริยะเหล่านี้นำสู่บิตคอยน์โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติใดๆ จึงทำให้มีประสิทธิภาพมาก ทั้งความปลอดภัยและความเสถียร DApp เหล่านี้เป็นแบบเปิดและเป็นแบบโมดูล ซึ่งมีความหมายว่านักพัฒนาสามารถสร้างแอปของกันและกัน เพื่อสร้างคุณสมบัติที่ไม่สามารถทำได้ในแอปทั่วไป เนื่องจาก Stacks ใช้บิตคอยน์เป็น layer พื้นฐาน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนเครือข่ายจะถูกตัดสินบนบล็อกเชนที่ปลอดภัยที่สุดในการดำเนินงาน ซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดนั่นคือบิตคอยน์แพลตฟอร์มนี้ขับเคลื่อนโดยโทเค็น Stacks หรือ STX ซึ่งใช้สำหรับการขับเคลื่อนการดำเนินการตามสัญญาอัจฉริยะ ประมวลผลธุรกรรม และการลงทะเบียนสินทรัพย์ดิจิตอลใหม่บนบล็อกเชน Stacks 2.0 แพลตฟอร์มดังกล่าวชื่อเดิมว่า Blockstack แต่เปลี่ยนชื่อเป็น Stacks ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2020 เพื่อแยกระบบนิเวศและโครงการ Open Source ออกจาก Blockstack PBC ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างโปรโตคอลดั้งเดิม Mainnet สำหรับ Stacks 2.0 เปิดตัวในเดือนมกราคม 2564 ใครคือผู้ก่อตั้ง Stacks ในตอนแรก Stacks ได้รับเงินทุนจากกองทุนร่วมลงทุน ที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง ซึ่งรวมถึง Y Combinator Digital Currency Group และ Winklevoss Capital ได้รับการพัฒนาโดย Blockstack PBC ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในนิวยอร์ก สิ่งที่ทำให้ Stacks แตกต่าง Stacks มองหาสิ่งที่ทำให้บิตคอยน์ทรงพลัง และขยายมันด้วยฟังก์ชันเพิ่มเติม โดยไม่จำเป็นต้องแยกหรือเปลี่ยนบิตคอยน์บล็อกเชนดั้งเดิม โดยการเชื่อมต่อโดยตรงกับบิตคอยน์บล็อกเชนผ่านกลไกฉันทามติ Proof of Transfer หรือ POX ซึ่งนักขุดจะจ่ายเป็น BTC เพื่อสร้างโทเค็น Stacks ใหม่ นอกจากนี้ผู้ถือโทเค็น STX ยังสามารถ stake โทเค็นของตนเพื่อรับบิตคอยน์เป็นรางวัลได้ Stacks แนะนำภาษาการเขียนโปรแกรมสัญญาอัจฉริยะใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ Clarity ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีความปลอดภัยและง่ายต่อการสร้าง ด้วยไวยากรณ์ที่ไม่คลุมเครือ ยิ่งไปกว่านั้น Stacks เป็นสกุลเงินดิจิทัลตัวแรกที่ได้รับคุณสมบัติจาก SEC สำหรับการขายในสหรัฐอเมริกาทำให้สามารถเปิดตัวการเสนอขายเงินสด REGA บวกมูลค่า 28 ล้านดอลลาร์สำหรับโทเค็น STX ในเดือนกรกฎาคม 2019 เครือข่ายของ Stacks มีความปลอดภัยไหม Stacks ใช้ Bitcoin Blockchain เป็นพื้นฐาน ในฐานะที่เป็นบล็อกเชนที่ใช้ Proof of Work หรือ POW Bitcoin ใช้ความพยายามร่วมกันระหว่างนักขุดและโหนดหลายพัน เพื่อปกป้องเครือข่ายจากการโจมตี โดยทำให้ไม่สามารถทำลายเครือข่ายได้ในทางคำนวณและเชิงเศรษฐกิจ นอกจากนี้ Stacks ยังแนะนำโมเดลที่สอดคล้องกันของตัวเอง ซึ่งเรียกว่า Proof of Transfer หรือ POX ซึ่งเป็นกลไกการขุดแบบใหม่ ที่ผู้ใช้โอนสกุลเงิน BTC ไปยังเหมือง STX เพื่อเป็นการบูตรักษาความปลอดภัยของ Stacks Blockchain ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาณวันนี้คือ 0.740237 ดอลลาร์ โดยมีปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 258,686,363 ดอลลาร์ อันดับตาม CoinMarketCap ปัจจุบันอยู่ที่ 51 โดยมีมูลค่าราคาตามตลาดอยู่ที่ 1,010,753,191 ดอลลาร์ มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 1,365,446,254 STX Coin และสูงสุดอยู่ที่ 1,365,446,254 STX Coin และมีการจัดหาเหรียญ STX ทั้งหมดอยู่ที่ 1,818 ล้านเหรียญ ราคาสูงสุดตลอดกาลอยู่ที่ 3.61 ดอลลาร์ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 หรือปีที่แล้ว ราคาต่ำสุดเท่าที่เคยมีมา 0.04501 ดอลลาร์ เมื่อวันที่ 13 มีนา 2563 หรือ 3 ปีที่แล้ว เราสามารถซื้อ STX ได้ที่ Binance KuCoin Bybit Coinbase OKX Kraken Gate.io เป็นต้น